การก้าวลงสู่ครรภ์ของสัตว์ผู้เกิดในครรภ์ ภิกขุทั้งหลายเพราะการประจวบพร้อมแห่งปัจจัยสามประการ การก้าวลงสู่ครรภ์ของสัตว์ผู้เกิดในครรภ์ย่อมมีขึ้น ในกรณีนี้คือ มารดาบิดาอยู่ร่วมกัน แต่มารดาไม่มีฤดูทั้งคันธัพพะก็ยังไม่ได้เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะแล้ว การก้าวลงสู่ครรภ์ของสัตว์ผู้เกิดในครรภ์ก็ยังมีไม่ได้ก่อน ในกรณีนี้แม้มารดาบิดาอยู่ร่วมกัน มารดาก็มีฤดูแต่คันธัพพะยังไม่ได้เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะแล้ว การก้าวลงสู่ครรภ์ของสัตว์ผู้เกิดในครรภ์ก็ยังมีไม่ได้ก่อนอยู่นั่นเอง ภิกขุทั้งหลายแต่ในกาลใด มารดาบิดาอยู่ร่วมกันด้วย มารดามีฤดูด้วย คันธัพพะเข้าไปตั้งอยู่เฉพาะแล้วด้วย การก้าวลงสู่ครรภ์ของสัตว์ผู้เกิดในครรภ์ย่อมมีเพราะการประจวบพร้อมแห่งปัจจัยสามประการด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายมารดาย่อมบริหารซึ่งสัตว์ผู้เกิดในครรภ์นั้นด้วยท้องตลอดเวลาเก้าเดือนบ้างสิบเดือนบ้าง ด้วยความวิตกกังวลอันใหญ่หลวงเป็นภาระหนัก ภิกขุทั้งหลายมารดาย่อมคลอดซึ่งทารกนั้นโดยกาลอันล่วงไปเก้าเดือนบ้างสิบเดือนบ้าง ด้วยความวิตกกังวลอันใหญ่หลวงเป็นภาระหนัก เลี้ยงแล้วซึ่งทารกอันเป็นผู้เกิดแล้วนั้นด้วยโลหิตแห่งตน ภิกขุทั้งหลายในอริยวินัยสิ่งที่เรียกว่าโลหิตนั้นหมายถึงน้ำนมแห่งมารดา ภิกขุทั้งหลายกุมารนั้นอาศัยความเจริญและความเติบโตแห่งอินทรีย์ทั้งหลายแล้ว เล่นอยู่ด้วยของเล่นสำหรับเด็กกล่าวคือเล่นไถเล็กๆเล่นตีไม้หึ่งเล่นหกเขมรเล่นกังหันเล่นตวงทรายเล่นรถเล็กๆเล่นธนูเล็กๆภิกขุทั้งหลายกุมารนั้นอาศัยความเจริญและความเติบโตแห่งอินทรีย์ทั้งหลายแล้วเป็นผู้เอิบอิ่มเพียบพร้อมถูกปรนเปรอด้วยกามคุณห้า คือรูปที่เห็นได้ด้วยตาเสียงที่ได้ยินด้วยหู กลิ่นที่รู้ได้ด้วยจมูก รสที่รู้ได้ด้วยลิ้น โผฏฐัพพะที่รู้ได้ด้วยกาย อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดนำมาซึ่งความรัก กุมารนั้นครั้นเห็นรูปด้วยตาแล้วย่อมกำหนัดยินดีในรูปที่มีลักษณะน่ารัก ย่อมขัดเคืองในรูปที่มีลักษณะน่าชัง กุมารนั้นย่อมเป็นผู้มีสติในกายไม่ตั้งมั่นและมีจิตเป็นอกุศลอยู่ เขาย่อมไม่รู้ชัดตามที่เป็นจริงซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับโดยไม่เหลือแห่งธรรมอันเป็นบาปอกุศลทั้งหลายด้วย กุมารนั้นเมื่อประกอบด้วยความยินดีและความยินร้ายอยู่เช่นนี้แล้วเสวยอยู่ซึ่งเวทนาใดๆเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตาม ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตาม เขาย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งเวทนานั้นๆเมื่อเป็นผู้เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งเวทนานั้นๆนันทิย่อมเกิดขึ้น นันทิใดในเวทนาทั้งหลายนันทินั้นคืออุปทาน เพราะอุปทานของกุมารนั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ กุมารนั้นครั้นได้ยินเสียงด้วยหูแล้วย่อมกำหนัดยินดีในเสียงที่มีลักษณะน่ารัก ย่อมขัดเคืองในเสียงที่มีลักษณะน่าชัง กุมารนั้นย่อมเป็นผู้มีสติในกายไม่ตั้งมั่นและมีจิตเป็นอกุศลอยู่ เขาย่อมไม่รู้ชัดตามที่เป็นจริงซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับโดยไม่เหลือแห่งธรรมอันเป็นบาปอกุศลทั้งหลายด้วย กุมารนั้นเมื่อประกอบด้วยความยินดีและความยินร้ายอยู่เช่นนี้แล้วเสวยอยู่ซึ่งเวทนาใดๆเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตาม ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตาม เขาย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งเวทนานั้นๆเมื่อเป็นผู้เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งเวทนานั้นๆนันทิย่อมเกิดขึ้น นันทิใดในเวทนาทั้งหลายนันทินั้นคืออุปทาน เพราะอุปทานของกุมารนั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ กุมารนั้นครั้นได้กลิ่นด้วยจมูกแล้วย่อมกำหนัดยินดีในกลิ่นที่มีลักษณะน่ารัก ย่อมขัดเคืองในกลิ่นที่มีลักษณะน่าชัง กุมารนั้นย่อมเป็นผู้มีสติในกายไม่ตั้งมั่น และมีจิตเป็นอกุศลอยู่ เขาย่อมไม่รู้ชัดตามที่เป็นจริงซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับโดยไม่เหลือแห่งธรรมอันเป็นบาปอกุศลทั้งหลายด้วย กุมารนั้นเมื่อประกอบด้วยความยินดีและความยินร้ายอยู่เช่นนี้แล้วเสวยอยู่ซึ่งเวทนาใดๆเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตาม ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตาม เขาย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งเวทนานั้นๆเมื่อเป็นผู้เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งเวทนานั้นๆนันทิย่อมเกิดขึ้น นันทิใดในเวทนาทั้งหลาย นันทินั้นคืออุปทาน เพราะอุปทานของกุมารนั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ กุมารนั้นครั้นรู้รสด้วยลิ้นแล้วย่อมกำหนัดยินดีในรสที่มีลักษณะน่ารัก ย่อมขัดเคืองในรสที่มีลักษณะน่าชัง กุมารนั้นย่อมเป็นผู้มีสติในกายไม่ตั้งมั่น และมีจิตเป็นอกุศลอยู่ เขาย่อมไม่รู้ชัดตามที่เป็นจริงซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับโดยไม่เหลือแห่งธรรมอันเป็นบาปอกุศลทั้งหลายด้วย กุมารนั้นเมื่อประกอบด้วยความยินดีและความยินร้ายอยู่เช่นนี้แล้วเสวยอยู่ซึ่งเวทนาใดๆเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตาม ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตาม เขาย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งเวทนานั้นๆเมื่อเป็นผู้เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งเวทนานั้นๆนันทิย่อมเกิดขึ้น นันทิใดในเวทนาทั้งหลาย นันทินั้นคืออุปทาน เพราะอุปทานของกุมารนั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ กุมารนั้นรู้สึกโผฏฐัพพะด้วยกายแล้วย่อมกำหนัดยินดีในโผฏฐัพพะที่มีลักษณะน่ารัก ย่อมขัดเคืองในโผฏฐัพพะที่มีลักษณะน่าชัง กุมารนั้นย่อมเป็นผู้มีสติในกายไม่ตั้งมั่น และมีจิตเป็นอกุศลอยู่ เขาย่อมไม่รู้ชัดตามที่เป็นจริงซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับโดยไม่เหลือแห่งธรรมอันเป็นบาปอกุศลทั้งหลายด้วย กุมารนั้นเมื่อประกอบด้วยความยินดีและความยินร้ายอยู่เช่นนี้แล้วเสวยอยู่ซึ่งเวทนาใดๆเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตาม ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตาม เขาย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งเวทนานั้นๆเมื่อเป็นผู้เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งเวทนานั้นๆนันทิย่อมเกิดขึ้น นันทิใดในเวทนาทั้งหลาย นันทินั้นคืออุปทาน เพราะอุปทานของกุมารนั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ กุมารนั้นครั้นรู้แจ้งธรรมด้วยใจแล้ว ย่อมกำหนัดยินดีในธรรมที่มีลักษณะน่ารัก ย่อมขัดเคืองในธรรมที่มีลักษณะน่าชัง กุมารนั้นย่อมเป็นผู้มีสติในกายไม่ตั้งมั่น และมีจิตเป็นอกุศลอยู่ เขาย่อมไม่รู้ชัดตามที่เป็นจริง ซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันเป็นที่ดับโดยไม่เหลือ แห่งธรรมอันเป็นบาปอกุศลทั้งหลายด้วย กุมารนั้นเมื่อประกอบด้วยความยินดีและความยินร้ายอยู่เช่นนี้แล้ว เสวยอยู่ซึ่งเวทนาใดๆ เป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม ไม่ใช่ทุกข์ ไม่ใช่สุขก็ตาม เขาย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ ซึ่งเวทนานั้นๆ เมื่อเป็นผู้เพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ ซึ่งเวทนานั้นๆ นันทิย่อมเกิดขึ้น นันทิใดในเวทนาทั้งหลาย นันทินั้นคืออุปทาน เพราะอุปทานของกุมารนั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้